กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แมวแมวแมวนะครับ แมวแมวแมวนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม วิ่งลูดนะครับให้หลัก 2 นะครับ ชอบ 2 วันนี้จัดเลยนะครับเด่น 2 วิ่ง 2 ลูด 2 นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ 2 วันนี้จัดเลยนะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชม 02 12 52 92 02 12 52 92 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แมวแมวแมวแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ อุดมธัญญาหารนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ร่ำรวยทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ 3 ตัวให้มา 2 ชุดนะครับท่านผู้ชม 327 093 327 093 นะครับ 2 ตัวบนนะครับ 27 93 27 93 นะครับ ข้อมูลล่างนะครับให้หลัก 6 นะครับท่านผู้ชม 66 68 66 68 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ เต็งโต๊ด 9 ชุดนะครับ NAN นะครับ NAN นะครับวิ่งนะครับให้หลัก 8 หลัก 1 นะครับ วิ่งให้หลัก 8 หลัก 1 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ ไปกันยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม 801 805 806 811 815 816 891 895 896 นะครับ 2 ตัวบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม 80 81 85 86 89 10 11 15 16 19 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ NAN นะครับ งวดวันที่ 16 สิงหาคม 66 นะครับ คนชอบซื้อหวยนะครับ คนชอบซื้อหวยนะครับ บนล่างเลยนะครับ ตรงๆนะครับ บนล่างเลยนะครับ ตรงๆนะครับ คนชอบซื้อหวยนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม 82 83 32 89 39 38 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 82 83 32 89 39 38 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ คนชอบซื้อหวยนะครับ บนล่างนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชค รวยๆเฮงๆ กราบสวัสดีครับ